ก็เป็นเรื่องของสืบเนื่องจากเรื่องสภาวะอากาศนะครับซึ่งมันเกี่ยวพันกับการทำมาหากินของพี่น้องเนี่ยฝากให้ท่านได้ติดตามนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมีการแจ้งเตือนผ่าน
ครับ
แอปพลิเคชันต่างๆกลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook อะไรต่างๆซึ่งทางหมู่บ้านต่างๆของ จังหวัดพะเยาเราเนี่ย
ครับ
ทุกหมู่บ้านเนี่ยเราจะมีกลุ่ม LINE อยู่
ครับ
นะครับ ทางจังหวัดเองก็ให้นโยบายของแต่ละอำเภอให้มีกลุ่มไลน์เพื่อที่จะทำการสื่อสารในเรื่องเหล่านี้ในการแจ้งเตือนช่วงไหนมีฝนช่วงไหนไม่มีฝนช่วงไหนมีภัยแล้งช่วงไหนเกิดพายุอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันส่งผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนนะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้มีการติดตามรวมถึงพฤติกรรมของธรรมชาติเดี๋ยวนี้มันมีการเปลี่ยนไปนะอย่างล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฝนตกแถวแม่กาแค่2
ต่อ พี่น้องประชาชน ครับ
ชั่วโมงเองทำให้น้ำท่วมเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้มีเราไม่ได้มีการติดตามสถานการณ์และไม่มีการแจ้งเตือนผ่านระบบเหล่านี้พี่น้องประชาชนบางทีอพยพไม่ทันข้าวของเสียหายต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องที่มีความสำคัญพี่น้องนะครับขอให้ท่านได้ใช้ประโยชน์จากโดยเฉพาะสื่อที่มีอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกอยู่แล้วเนี่ยขอให้ติดตามในช่วงนี้สถานการณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับเพื่อที่อย่างน้อยความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับนี่เป็นความห่วงใยที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ฝากมาครับ